อบ Doctor Sleep มากกว่า The Shining Doctor Sleep ลางนรก ภาคต่อของ The Shining ที่บอกเล่าเรื่องราวของแดนทอร์เรนซ์หลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในโรงแรมโอเวอร์ลุกมาได้ และเขาก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ จากน้องแดนนี่สู่คุณลุงแดนนี่ค่ะ เขาได้ไปพบเจอกับสาวน้อยแอบราสโตนที่มีความสามารถพิเศษในการส่องแสงมากกว่าแดนนี่เป็น สิบ เท่า แอบราสโตนตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มสัจจสมาน กลุ่มคนแปลกๆที่ดำรงชีวิตเป็นอมตะได้ด้วยทานชีวิตของคนอื่น โดยแอบราโดนตามล่าด้วยเหตุผลบางประการนะคะ ซึ่งมีแดนนี่คนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ ในเล่มนี้เราจะเห็น Character Development ของแดนนี่ที่เป็นน้องแดนนี่สู่คุณลุงแดนนี่ชีวิตก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างโชกโชนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในเล่มนะคะก็จะบอกเล่าเรื่องราวด้วยว่าทำไมคนถึงเรียกแดนนี่ว่า Doctor Sleep ใน part เนี้ยโบนัสค่อนข้างที่จะชอบเลย มันจะไม่ได้มีความเย็นเยือกเท่ากับ The Shining แต่โบนัสชอบ Doctor Sleep มากกว่า The Shining เพราะว่า Doctor Sleep อะเขามาตอบความสงสัยหลาย ๆ อย่างที่มันค้างคาอยู่ในใจเราได้ค่อนข้างเยอะนะคะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ใน Overlook อะมันคืออะไร ที่โบนัสชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเล่มนี้คือมันไม่ได้มีแค่ความ horror มันมีความ action มันมีความ dark fantasy ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันครบรสอะเราเอาใจช่วยตัวเอกให้แบบสู้แบบสู้สุดใจตลอดทาง แต่ในขณะเดียวกันเราก็หลงรักในมิติของตัวละครที่เป็นตัวร้ายไม่ต่างกันเลยโบนัสก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขียนเก่งมากเลยที่ทำให้เราทั้งรักทั้งชังตัวร้ายได้ในเวลาเดียวกันเออก็อยากให้ทุกคนลองไปอ่านกันดูกับ Doctor Sleep ลางนรก Enjoy Reading ค่ะ